ไปเบิกอยุระเบียบหลายบัดนี้เงินบ่มีใส่กะดีนี้มาหมองบอยอีกเด้อบาท กะดีสะสมอยู่บ่เศร้าเนาะ
พ่อพ่อไปเฮาเมื่อเมื่อวงเฮาไป
เอาไปยุไปสิไปยุใส่กระแซงเด้อ
ไปหยัง
กูสิไปยุอรดีแบน
อ๋ออันนี้คืออยู่
เป็นหยังก็จะไปอยู่อรดีแบน
เอาเพื่อนว่ามีตลกเด้ ระเบียบหลายให้เสียงกันว่าสั่น
อรดีแบนเขาบ่เอาตลก
เขาเอาอย่างเอาแต่ผู้รอรอบ่
เอาแต่พูดรอ
เอาผู้รอให้ก็ได้เดี๋ยว จะรอปานไหน
ป้าคือลงทุนแท้
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มึงมีความผิดบ่ช่วงแรกมึงไม่ได้ขึ้นมึงเลยทุ่มทุนสร้าง
ช่วงแรกไปฉีดนา ยันแพ้บ่อย
มันยังมากัดกูเสยอยู่
ครับก็ดีใจนะกับเนี่ยความสุขของครอบครัวพี่น้องพ่อลูกได้อยู่น้ำกันได้เว้าได้เล่นได้คุยน้ำกันเพราะว่าปกติที่กี้กะออกน้ำกันเพราะว่าจะเป็นน้ำเพราะว่าจะเป็นบึงว่าบึงออกได้บ่ <laughs> ที่กี้ไปน้ำกันก็คือ
บึงบึงเดียวนี่ทับที่เทียแล้วพ่อ
ฮะ
ขั้นขึ้นเวทีแล้ว
โอ้ยอย่าใส่
รอบเด็กรอบเด็ก
รอบดึกปกติกันไปล่ำอยบ้านเฮาเพิ่นสิมาเจอกันรอบดึก
ครับคือหมอลำใจเกินร้อยนี่สิ standby รถข้างนอกไปขั้นหนึ่ง เพื่อส่งยายวึงวันต่อไป ยายวึงนี่บอกให้เศร้ากับบ่เศร้า
ครับ
บอกให้อยู่บ้านกับบ่อยู่ บ่แม่นหยังเด้ ย่านขาดรายได้ งกแห้งบ่ห่วงสุขภาพเจ้าของ
อันนี้คือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็ถือว่าผมสิถือว่าตัวเองเป็นเป็นลูกคนแรกเป็นลูกชายผู้ใหญ่ที่มาเปิดบันทึกเล่มใหม่มาเฮ็ดวงเป็นของตัวเองแล้วก็มีน้องชายนั่นก็คือน้องนกพงศกร
ครับต่อมาก็เป็นแม่นบอก
แม่นจักรพันธ์
แล้วก็มาเป็นบูธ
ปูดนะครับ
แล้วก็ล่าแล้วก็มาเป็นซี
เจซี
ซีแล้วก็ล่าสุดนี่ก็จะเป็นอ่า ของน้องแต้วสุกัญญา
สุกัญญา
ครับสำหรับบีประภาพรกับมังกรเป็นอย่างพอพระกาเว่าเต็มปากเพราะว่าอาจังบีประภาพรนี่ซื้อแปดแสนถึงแสนแปดก่อน แสนแปดพ่อกับบ่รู้ว่าเพิ่นได้มาจากอ่าของแฟนเพิ่นบอ
ครับ
ครับพ่อเลยบ่กล้าล่วงเกินประมาณนั้นแต่ว่าก็เป็นลูกสาวพ่อออกจากพ่อนี่แหละไปกับไปเฮ็ดวงแต่ว่าคำว่าวงนั้นก็เป็นวงของแฟนเพิ่น
ครับ
ครับเลยบ่กล้าเดี๋ยวบ่สิว่าไปอ่าอหย่างเครดิตของข้าเจ้า
ครับ
ครับแต่ว่าก็เป็นวงพ่อกับฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าสำหรับมังกรนี่ก็เป็นลูกของพ่อได้มาล่ำได้มาลองได้มาเป็นตัวแสดงอยู่กับวงพ่อออกจากวงพ่อไปแล้วก็ไปอยู่น้ำเสียงอีสาน
ครับ
ครับก็
แต่จังตรงตั้งวงเป็นของตนเอง
ครับจะมาตั้งวงเป็นของตัวเองอันนั้นเขาก็เลยประกาศเต็มปากบันไดเพราะว่าก็มันเป็นเครดิตของเมนกเพลินนะครับผมฉะนั้นก็แต่ว่าก็เป็นลูกของพ่อคือเก่ามีอย่างลูกกับปรึกษาคือเก่าแต่บัดนี้ก็ขอฝากลูกสาวหลาเด้อพี่น้องเด้อครับหมอลำเสียงแก้วแต้วสุกัญญามีงานหน่อยงาน